โอ้แม่เจ้า กลับมาแล้วผมกับคู่วัยทีนต่างวัยครับผมไลฟ์สไตล์สองคนมามันมาเจาะลึกมาล้วงลึกถึงตับไตของนักดนตรี ไม่ว่าจะเป็นวัยเก๋าวัยโจ๋นะครับผมแล้วไปเจอกับพวกเรา เจอครับผมในรายการ MuSeek Music ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมมาสองคู่หูคู่หาตุ๋ยมิวสิกครับผม
ตั้ม บี เคสามเอครับผม
โอ้โหครับผม ผมจะบอกแล้วบอกว่าผมจะพาไปดูวงดนตรีไทย
โอ้โหพี่ดนตรีไทยกับผมนี่มันเข้ากันตรงไหนพี่ก็ดูเลยสักยันหน้าอยู่แล้วพี่ผมมาดนตรีไทยนี่นะ
ก็นั่นนะสิ ท่านผู้ชมครับ ในวันที่เปิดตัววงบอยไทยใน generation ที่สองนั้นมีสื่อมวลชนมากมายไปทำข่าวกัน มีแต่รายการของเราเท่านั้นครับที่ได้สัมภาษณ์สดกับผู้ก่อตั้งวงบอยไทย จะสนุกหรือได้สาระมากน้อยแค่ไหนไปติดตามชมกันครับ นะวงเนี้ยไปโชว์ต่างประเทศด้วยได้รับได้รับการตอบรับที่แบบโอ้โหสุดยอดมากเลย
ผมเห็นว่าไปทั้งอเมริกาญี่ปุ่นและหลายๆประเทศบนโลกเลยนะครับผมสุดยอดมากผมทนไม่ไหวครับอยากเห็นจริงๆว่าใครเป็นคนริเริ่มและก่อตั้งวงนี้จริงๆครับผม
ฮะ ครับ ใช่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  อย่าอย่าเสียเวลานะครับผมพบกับผู้ก่อตั้งเลยครับผมพี่อัมพรจักรพาสครับผม
ครับผม
ภูมิใจในความเป็นไทย ซึ่งเนียนบอกว่าถ้าได้ฟังอยู่ต่างประเทศนะคะจะต้องแบบยิ่งภูมิใจว่าดนตรีไทยเราก้าวไกลไปจนถึงต่างประเทศที่เขาชื่นชมกัน
โอ้
โอ้โหสวัสดีครับพี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
่โอ้โหเนี่ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับพี่ที่ เราคู่หูคู่ฮานะครับสองวัยฮะสองวัยได้
ครับสองวัยสองขั้วเลยครับผม
อ่าครับผมได้มาสัมภาษณ์พิเศษกับคุณพี่ครับผมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อยากก่อนอื่นที่จะเข้าบอยไทยขอสัมภาษณ์นิดหนึ่ง คำว่าสีลม
อ๋อ
สีลมครับพี่
สีลมคือนามปากกาของพี่
ครับ
ซึ่งเขียนดนตรีในสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์
ครับพี่
คือพี่เริ่มต้นก็เพราะว่า ตอนที่พี่ได้รับเชิญไปเขียนคอลัมน์ดนตรีพี่ก็นึกถึงนามปากกาไง
ครับพี่
พี่ก็นึกถึงอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมช
ครับ
ท่านใช้นามปากกาว่าซอยสวนพลู
อืม
เพราะบ้านท่านอยู่ซอยสวนพลู
ครับพี่
บ้านพี่อยู่สีลม
อ๋อ
พี่ก็เลยเป็นสีลมไงตั้งแต่นั้นมา
ครับ ครับ บ่งบอกที่มาว่า
ใช่
ว่ามาจากไหนใช่ไหมพี่ครับ
ตอนนี้พี่ย้ายไปแล้วแต่ว่า
ครับ
ที่ทำงานพี่ก็ยังอยู่สีลมพี่นี่คือสีลมตัวจริงเกิดที่สีลมนามปากกาสีลมด้วย
อืม ครับพี่หลังจากนั้นเห็นบอกว่า อยากจะสร้างสรรค์อะไรที่ไม่เหมือนใคร เป็นที่มาของคำว่าวงวงบอยไทยนะพี่
ค่ะ
ครับพี่
คืออย่างที่น้องพูดเนี่ย
ครับ
พี่ไม่ได้เติบโตมากับดนตรีไทยเลย พี่ รู้จักกันสมัยเด็กๆเขารู้จักพี่ในนามออสยอดมือเบส
โอ้โห
นี่
ไม่รู้จักละสิไม่รู้จักละสิ
โอ้โหชื่อนี้
ฮะ
ออสยอดมือเบสนี่ คือ
YouTube YouTube ไปดูไปดู
มือเบสผู้หญิงรุ่นแรกๆนะครับผมสุดยอดมากใน
อ่ะ ครับ
YouTube หาชมได้ครับผมเอ๊ะไม่คิดเลยว่าเป็น
<laughs> นะ รู้จัก
เป็นคนเดียวกับพี่นะครับ
ครับพี่
YouTube YouTube บอยไทยแบนด์เนี่ยน่าจะดูบอย
เนี่ย
ครับ
ไทยมีผู้จัดการเล่นเบสด้วย
โอ้
โอ้โห
โหผู้จัดการเล่นเบส
ถึงว่า
นะ
ยังไงพี่
เล่นครั้งแรกในตอนอายุสิบหก
ครับพี่
แล้วก็เล่นอีกครั้งใน YouTube นี่คือหกสิบ
โอ้โห
มันกลับเลขเลยนะครับผมเอ๊ะเดี๋ยวครับผมนี่ผมดูยังไงก็ไม่น่าจะเกินสี่สิบต้นๆนะครับผมอ๋อ
สุดยอด อ่าโหเอาใจ
อันนี้อันนี้พูดจริงครับพูดจริง
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
เรื่องจริงครับเรื่อง
ไล
ครับพี่
จริง
ค์ไลค์
ครับพี่แต่คำที่คิดว่าอยากจะอยากจะทำวงที่เป็นดนตรีร่วมสมัยครับพี่ครับผม
คืออย่างนี้มันเริ่มต้นจากว่าพี่เคยทำงานอยู่บริษัท Night Spot พวกน้องเกิดทันหรือเปล่า
ครับพี่
Night Spot เป็นบริษัทแรกเลยนะที่นำคอนเสิร์ต
ทำทำเกี่ยว อ๋อ
มาเมืองไทยตั้งแต่รุ่นนั้นต้องมีพี่นำรอดสจ๊วตเดวิดโบวีอะไรพวกนี้เข้ามาในเมืองไทยแล้วพี่ก็ทำอยู่ตรงนั้นอยู่ประมาณหลายปีแล้วก็คิดว่าทำไมไม่มีคนทำในทางกลับกันคือว่าทำไมไม่มีคนเอาดนตรีไทยเนี่ยออกไปเมืองนอก
อืม อ๋อ
คือไม่ได้ไปแบบกระทรวง วัฒนธรรมหรือกรมศิลปากรนะฮะ
ครับ
ก็คือไปแบบเนี่ยไปแบบเท่ไปแบบมีคนต้อง
เป็นเป็นเอกชนพาไปอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
เออต้องซื้อตั๋วมาดูอ่ะเหมือนกับว่าเวลาทำไมเมืองคนเสิร์ตนอกมาคนหนึ่งซื้อตั๋วดู
ครับ ครับครับ ครับพี่
พี่ก็เลยเริ่มต้นจากการที่ช่วงนั้นพอดีวงดนตรี ฟองน้ำเขาเพิ่งเริ่มต้นพี่ก็เขามาให้พี่เป็นผู้จัดการ
อ๋อครับพี่ ครับ
พี่ก็เริ่มต้นจากตรงนั้น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพอวงฟองน้ำเข้าไปทำเองต่อพี่ก็เลยตั้งวงของพี่ขึ้นมาเอง
ครับผม
ชื่อวงกังสดาล
กังสดาลครับผมตอนนั้นมีจดบริษัทด้วยใช่ไหมครับพี่
ซึ่ง เป็นบริษัท Pisces Music
ครับพี่ครับ
นะคะ Pisces Music ก็คือน้องรู้ป่ะราศีมีนเนี่ย
ครับ
Pisces เนี่ยราศีมีน
ครับพี่ ครับผม
เพราะว่าพี่เกิดวันที่สิบห้ามีนาก็เลยเอามาเป็นชื่อบริษัท
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็รุ่นนั้นก็คือมีพี่ต๋องเทวันมาร่วมวงกังสดาลด้วย
ครับพี่ อืมรู้จักไหมรู้จักไหม
รู้จักครับรู้จักครับผม
พี่ต๋องเทวันนะเอา
ที่ต๋องสิทธิ์ชอยที่สอยสนุกอยู่ครับผม
ไม่ใช่คนละคนละงานแล้วครับพี่ครับพี่เป็นไงบ้างครับ
คนละงาน
ค่ะและหลังจากนั้นก็คือ
ตอนนั้นผลตอบรับดีไหม ครับ
เราก็ได้ไปเล่น
ครับ
เอ่อเมืองนอกนะฮะวงกังสดาลก็เราไปเล่นยังแบบเล่นแบบไทยๆนะ
ครับพี่
อันนี้พอเราไปเล่นเมืองไทยเมืองนอกเนี่ย คนทำไมเขาฮือนะอย่างเงี้ยอย่างฝนตกเงี้ยคนไทยคงหลบใช่ไหมฮะเวลามีคอนเสิร์ตเชื่อไหมไปเล่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยคนสามพันเขาไม่หลบ
ครับ ครับ โอ้โห
เขายืนดูเราท่ามกลางสายฝน
ครับ
พี่ก็เลยคิดว่าโอ้โหทำไมคนต่างชาติเนี่ยเมื่อเขาชื่นชมดนตรีไทยขนาดเนี้ย
ครับ
เราก็คือเขิมมากเรากลับมาตอนนั้นปีปีเก้าสามเป็นช่วงที่ไมเคิลแจ็คสันมาเมืองไทย
ครับ
พี่ก็นึกว่าโอ้ยเราเท่มากเลยกลับมาจากเมืองนอกปรากฏว่ามาเมืองไทยก็ ไมเคิลอย่างเดียว
อ๋อ
ไปไหนก็ไมเคิลไมเคิลพี่ก็เลยเก็บความรู้สึกนี้ไว้ว่าเราทำไงให้คนไทยหันมาสนใจดนตรีไทย
ครับ อ๋อแบบภูมิใจเหมือนกับที่ต่างประเทศเขามาที่เราครับพี่
ก็เลยคิดว่ามันจะต้องทำดนตรีแนวใหม่ขึ้นมาละ
ครับพี่
ก็คือให้เข้าถึงวัยรุ่นได้
ครับ
ก็เลยเอานักดนตรีจากวงกังสดาลเนี่ยซึ่งเป็นคนไทยก็เขาเป็นเพื่อนกับคุณโก้มิสเตอร์แซกแมนที่จุฬาพี่โก้ตัวเล็กนิดเดียวอยู่อยู่ครุศาสตร์
อ๋อ ครับครับครับเก่งเก่งคนนี้เก่ง
ยังเป็นนักศึกษา
ครับพี่
คุณโก้นี่ยังไม่เป็นมิสเตอร์แซกแมนนะตอนนั้นเป็นเสกพลเฉยๆโก้เสกพล
ครับอืมครับพี่
ก็มาทดลองกัน
ครับ
ผสมผสาน ก็เกิดเป็นคอนเซปต์ใหม่ก็คือเราเอาดนตรีไทยเนี่ยเป็นแก่น
ครับ
คือพี่คิดว่ามันมีดนตรีแนวร่วมสมัยก่อนหน้าพี่แต่ว่า เขาเขาชอบพูดว่าเป็นกลิ่นกลิ่นมีกลิ่นดนตรีไทยพี่ไม่ชอบคำว่ากลิ่น
อ๋อ
พี่เอากึ๋นน่ะ เอากึ๋นเอาแก่นน่ะดนตรีไทยต้องเป็นกึ๋นเป็นแก่น
โชว์ศักยภาพ
คือคือฟังการผสมผสานแต่ว่าคุณฟังไปปุ๊บเนี่ยคุณต้องรู้เลยคุณได้ยินเสียงระนาดชัดเจนคุณได้ยินเสียงฆ้องวงชัดเจนได้ยินเสียงขลุ่ยชัดเจน
ครับ ครับ
นี่คือคอนเซปต์แรกแล้วอันนั้นบางทีจำได้ไหมครับมันมันช่วงของเอาเตอร์
ครับอ่า
ช่วงเอาเตอร์พวกออน
ทันทันทันไหม
ทันทันครับทัน
ดอกพวกอะไรพวกนั้นน่ะ
<laughs> ครับพี่ใช่ใช่ครับ
เขาเป็นเอาเตอร์เราก็เป็นเอาเตอร์อีกอย่างหนึ่งพอดีเลยก็คือ
ครับแต่เป็นแบบไทยๆใช่ไหม
ใช่เป็นกระแสตอบรับเอาเตอร์อยู่
ครับพี่
นะ
ครับ
ก็เลย
ครับ
ก็เลยเป็นเป็น บอยไทยชุดหนึ่งชื่อไซมิแซมบ้า
โอ้โหเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมนี่แค่ตอนแรกเท่านั้นนะครับผมทำให้เราทราบถึงความมุ่งมั่นของคนไทยกลุ่มหนึ่งที่ต้องการผลักดันดนตรีไทยให้สู่สากลมากยิ่งขึ้น ในช่วงต่อไปนะครับผมยังมีอะไรเด็ดๆทีเดียวอย่าลืมติดตามรายการ MuSeek Music นะครับจาก ไทยแลนด์ ดอท ที วี